สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนส่องสเตตัสลีซอระบายรัวๆหลังแม่แตงโมออกรายการดังวันที่ห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าหลังจากที่รายการโหนกระแสมีการเชิญแม่ของแตงโมนิดามาร่วมรายการโดยหลังจบรายการหลายคนในวงการได้ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงนางพนิดาจำนวนมากหนึ่งในนั้นเป็นนักฟุตบอลอย่างลีซอธีรเทพวิโนทัยอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยปัจจุบันค้าแข้งอยู่กับโปลิศเทโร เอฟซีได้โพสต์เฟซบุ๊กในขณะที่รับชมรายการโหนกระแสไปจำนวนห้าสเตตัสภายในหนึ่งชั่วโมงประกอบด้วยให้อภัยปรบคนที่พาลูกแม่ไปตาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่กับเพื่อนเขาที่ช่วยดูแลกันมาตลอดสนิทกันมาตั้งแต่สมัยเรียนไฟให้ทุกอย่างแม่บอกให้อภัย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับให้นิ่งๆอย่าออกตัวเยอะคืออะไรวะคดีพลิกแล้วล่ะตัวละครลับคือพูดเรื่องจำนวนเงินกับคนที่พาลูกแม่ไปตายแล้วด้วยแฮชแท็กโหนกระแสและข้อความที่ระบุว่าโทแม่แฮชแท็กคดีพลิกละไม่อยากจะเชื่อกับสิ่งที่ได้ฟังจากปากแม่แฮชแท็กโหนกระแสแฮชแท็กสงสารพี่หนุ่มอีกข้อความบอกว่าเข้าใจละทำไมถังน้ำแข็งไม่โทรหาแม่และอีกข้อความบอกว่าทุกคนทำเพื่อลูกแม่ทุกคนอยากคืนความเป็นธรรมให้ลูกแม่แต่ไม่ทำแบบนี้สงสารแตงโมอย่างไรก็ตามในสเตตัสมีทั้งนักฟุตบอลทีมชาติไทยอย่างเจริญศักดิ์วงกรร่วมแสดงความคิดเห็นด้วยว่าตายจ่ายจบเยี่ยมจริงๆครับรวมทั้งมีแฟนบอลไทยเข้าแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอีกด้วยท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ